สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มากับสีแดงเลยนะคะ สีเฮงแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้พนักงานพนักงานกำลังแพ็คอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมีรอบจัดส่งวันนี้นะคะ ยอดโอนแล้วก็ถ้าปลายทางก็คือเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้กำลังแพ็คอยู่ค่ะ แล้วสำหรับท่านใดนะคะที่ทำจำนวนไว้นะคะ แล้วก็ไม่มีช่องทางที่จะขายนะคะทำไมถึงขายไม่ได้นะคะ เหตุผลก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะคะคุณทำไม้อะไรนะคะ ก็ต้องเราต้องมาดูว่าไม้อะไรที่ทำจำนวนไว้แล้วขายไม่ได้นะคะ แล้วก็สองอาจจะไม่มีช่องทางการขายนะคะ คือโพสต์เฟซไปนะคะ ก็ขายไม่ได้หรือว่าไม่ได้ออกไปขายตามตลาดนัดอะไรเงี้ยก็คือขายไม่ได้ แต่ว่ามีจำนวนนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ไม้ก็ราคาถูกบางท่านอาจจะไม่อยากปล่อยไม้ที่ราคาถูก แต่พรรณภามองว่าไม้ราคาที่แบบหลักห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแบ่งกันไปเลี้ยงนะคะ ก็เลี้ยงไม้สวยๆทั้งนั้นราคาต้นละห้าสิบบาทต้นละร้อยเนี่ยเราแบ่งกันไปเลี้ยงในราคาหลักร้อยค่ะ ทุกคนก็จะได้มีไม้สวยๆ ส่วนท่านที่จะเลี้ยงไว้ดูเล่นชื่นชมนะคะ ก็ดีนะคะ ก็คือราคาแค่ห้าสิบบาทร้อยบาท ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เอฟ ซี พรรณภาเนี่ยจะเป็นผู้ที่สูงอายุมากกว่า ก็คือวัยเกษียณและเลี้ยงไว้ดูชื่นชมความสุขนะคะ เป็นความสุขนะคะ เราซื้อแค่ราคาหลักร้อย เราไม่ได้ซื้อหลักหมื่นหลักแสนนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเนาะก็ถ้าบางท่านนะคะ มีกำลังที่จะซื้ออยากจะซื้อหลักหมื่น หรือหลักแสนแล้วไปนั่งชมดูก็ก็อันนั้นเป็นสิทธิส่วนตัวนะคะ แต่สำหรับมุมมองของพรรณภาแล้วว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในจุดแบบนี้ค่ะ เราสามารถแบบว่าซื้อต้นราคาร้อยต้นราคาแบบหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ยค่ะ ไปนั่งชมความสวยของเขาเงี้ยค่ะ เราสามารถซื้อได้เนาะแล้วก็ใครที่ทำจำนวนไว้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ขายไม่ได้ ไม่มีช่องทางการขายจะทำยังไงดีนะคะ ก็สามารถติดต่อพรรณภามาได้นะคะ ก็เราก็มีแนวทางก็คือว่าหนึ่งมีสวนอยู่จะให้พรรณภาไปรีวิวให้หรือเปล่านะคะ ก็สามารถไปรีวิวให้ก็คือว่าไปรีวิวที่สวนให้ เอฟ ซี พรรณภาก็ตามไปซื้ออยู่แล้วนะคะ ถ้าไม้หน้าสวยๆ ราคาแบบว่าไม่สูงมากไม่ถูกเอ่อไม่สูงมากจนเกินไปค่ะ เอฟ ซี ก็สามารถตามไปซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นราคาที่แบ่งปันเนี่ย เอฟ ซี เขาก็ซื้อแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถแพ็คส่งเองได้นะคะ อันนี้คือถ้าไปรีวิวที่สวนเนี่ย สวนจะต้องแพ็คส่งนะคะ แพ็คส่งเองให้กับลูกค้าเองได้นะคะ นี่อันนี้คือหนึ่งอย่างแล้ว แต่ว่าถ้าไกลนะคะ ก็พูดกันว่าถ้าเกิดเป็นสถานที่ไกลๆนะคะ พรรณภาก็อาจจะสามารถไม่สามารถไปได้เนาะก็อาจจะไปได้ ใกล้ๆนะคะ หรือว่าก็ต้องขอโทษทีที่จะพูดแบบตรงๆนะคะว่าอาจจะมีค่าน้ำมันบ้างนะคะ <laughs> ก็พูดตรงๆไปเลยนะคะว่า อาจจะมีค่าน้ำมันช่วยเหลือค่าน้ำมันกันบ้าง เพราะว่าการเดินทางเราก็เดินทางไปก็เสียค่าน้ำมันนะคะ แต่พรรณภามองว่าถ้าเกิดเรามี ค่าใช้จ่ายตรงค่าน้ำมันไปเนี่ยแล้วเราไปรีวิวที่สวนแล้วทำให้ สิ่งที่สวนจะได้รับก็คือหนึ่งเปิดโอกาสให้คนรู้ว่าคุณเป็นสวนแล้วก็มีตัวตนจริงๆมีสถานที่จริงมีไม้ทำจริงๆเนี่ยคุณจะได้โอกาสหนึ่งนั้นนะคะที่แบบว่าเปิดตัวหนึ่งสวนของคุณเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางที่ในช่องทางของช่อง YouTube ของพรรณภาก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้า อย่างที่สองนะคะก็คือว่าถ้าใครทำจำนวนแล้วไม่อยากแพ็คเองไม่สามารถแพ็คส่งออนไลน์ได้นะคะ ติดต่อพรรณภามาก็ได้นะคะ หรืออยากจะให้พรรณภานะคะรับมาขายให้พรรณภายินดีนะคะยินดีช่วย เอฟ ซี นะคะแต่ว่าก็ต้องดูว่าสถานที่ไกลมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะมันมีรายละเอียดที่แบบยิบย่อยเนาะถ้าสมมุติว่าไกลอยู่ภาคใต้แล้วไม้เนี่ย ไปรับเนี่ยไม้แค่หนึ่งกล่องสองกล่องอย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีจำนวนเยอะๆก็บอกพรรณภาได้นะคะ เอ่อสามารถไปรับมาหรือว่าแบบว่าเอามา แบ่งปันหรือขายให้ก็ได้นะคะก็จะเป็นส่วนของที่ว่าพรรณภาไปซื้อมาเลยไปซื้อมาจาก เอฟ ซี แล้วก็มาขายนะคะแต่ว่าก็พรรณภาก็แพ็คเองทำอะไรเองหมดค่ะ อันนั้นก็คือติดต่อพรรณภามาได้ถ้าอยากขายแบบนั้นนะคะอยากขายให้พรรณภาพรรณภาก็จะเอามาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เราก็ช่วยเหลือกันเพราะว่า ตอนนี้พรรณภาทำไม้ก็พูดตรงๆนะคะทำไม้เฮียทำไม้ก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าจำนวนที่ทำเนี่ยกว่าจะโตได้นะคะสามเดือนนะคะกว่าจะมาเป็นต้นแบบนี้สามเดือนพอโตมาแล้วเนี่ยคุณไม่เปิดด่างมาเนี่ยค่ะคุณไม่เปิดด่างมาให้เลยเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงไปนะคะอย่างเงี้ยคือผ่าก็จริงนะคะจำนวนเนี่ยหัวยิ่งเล็กๆอยู่นะคะดารานพรัตน์เนี่ยหัวเล็กนิดเดียวนะคะพอผ่ามาแล้วเนี่ย ก็ ก็เหมือนกับได้จำนวนน้อยแล้วแถมยังไม่ป้ายมาอีกนะคะนี่ก็คือแหละ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทำไม้ไม่ทันก็ไม่มีแบ่งต่อ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีท่านที่เลี้ยงไว้สวยงามนะคะเอ่อสวยงามมากแล้วเป็นต้นแม่เป็นต้นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วแบบว่ามีเยอะจนเกินไปอยากจะแบ่งปันพรรณภาก็ทักมาบอกได้นะคะเอ่อส่งมานะคะจัดส่งมาในรูปแบบที่ส่งเป็นหัวนะคะก็ได้นะเพราะว่าพรรณภาเนี่ยต้องการต้นแม่เพื่อที่จะมาทำจำนวนอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่อยากจะเดินเดินทางสายนี้ต่อนะคะแนวทางนะคะการทำไม้เราก็ต้องทำไม้ตลาดนะคะดูที่ว่าตลาดเนี่ยต้องการไม้อะไรเราก็ทำไม้ตลาดเพราะไม่งั้นเราจะไปต่อกับเขาไม่ได้นะคะในในในสายที่จะทำจำนวนนะคะใครที่อยากจะเป็นมืออาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะต้องเป็นไม้ตลาดค่ะ เอ่อถ้าบอกว่าตอนนี้คุณทำฮกหลงอย่างเดียวนะคะก็ก็ไม่ไม่ได้แหละเพราะเพราะเราไม่รู้จะไปขายให้ใครนะคะก็อาจจะขายได้บ้างแต่ว่าก็อย่างว่าแหละขายไม้อย่างเดียวนะคะก็ไม่สามารถจะขายได้ตลอดเพราะว่าคนที่ซื้อไปแล้วเขาก็ซื้อไปแค่หนึ่งต้นสองต้นนะคะแค่คนละหนึ่งต้นสองต้นเท่านั้นนะคะก็ คล้ายๆว่าก็จะตันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไม้ใหม่ๆที่จะมาทำพรรณภาถึงพยายามที่จะไปค้นหาไม้ใหม่ๆที่สวนนู้นสวนนี้ที่เขาทำไว้นะคะเพื่อที่จะเอามาตั้งแม่แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำจำนวนแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ไม่ใช่ว่าพรรณภาเนี่ยหันเหไปแต่ไม้แลไม้เทพอย่างเดียวนะคะ ไม้บ้านๆพรรณภาก็ทำแล้วก็ไม้ที่เป็นไม้โบราณพรรณภาก็พยายามทำอยู่แล้วก็เก็บอยู่นะคะเก็บอยู่เหมือนกันไม่ใช่แม่เก็บนะคะเก็บมาทำแม่แต่บางทีเราทำไม่ได้จริงๆทำไม่ได้จริงๆนะคะหลายท่านบอกเอ๊ะทำไมไม้ไม่มีจริงๆเราตั้งแม่ไปแล้วผ่าไปแล้วเน่าหมดกระปุกก็มีนะคะต้นแม่ก็ไม่เหลือเน่าหมดกระปุกด้วยนะคะอันนั้นคือจบเลยไม่ได้อะไรเลยซึ่งต้นแม่ก็ราคาหลักพันนะคะก็ก็ไม่ได้ก็หายไปเลยเราก็ต้องมาตั้งแม่เริ่มต้นใหม่กว่าจะตั้งแม่ได้อีกก็ เจ็ดแปด เดือนนะคะ <laughs> ใช้เวลาอยู่เหมือนกันอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่มีแนอ่าใครที่แบบว่าสนใจอยากจะให้พรรณภาไปรีวิวสวนก็ติดต่อมาหรือว่าใครที่สนใจที่ทำจำนวนแล้วอยากจะส่งต่อก็คือให้พรรณภาเอ่อไปรับมาขายต่อให้อย่างเงี้ยค่ะก็ทักมาคุยหลังไมค์กันได้เพราะเรามีแนวทางแก้ไขค่ะทุกอย่างทุกอย่างมีทางออกนะคะ เราจะเดินไปพร้อมๆกันใครที่ชอบเลี้ยงสวยงามรอเก็บไม้ค่ะหลักสิบหลักร้อยเลี้ยงแล้วสวยๆฟอร์ม สวยๆไว้อวดกันนะคะ เป็นความสุขที่เราหาซื้อด้วยราคาหลักร้อยนะคะ ละซื้อด้วยหลักสิบหลักร้อยเราก็มีความสุขแล้ว มันจะทำให้เราผ่อนคลายขึ้นนะคะ ผ่อนคลายขึ้นจริงๆนะ พรรณภาพูดจริงๆนะคะ ใครที่ทำงานออฟฟิศ ใครที่ทำงานออฟฟิศ พรรณภาเองนะคะ เป็นเจ้าของโรงพิมพ์นะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวนะคะ เป็นเจ้าของโรงพิมพ์ทำงานต้องใช้สมอง ต้องใช้ไอเดียนะคะ ก็เครียดนะคะ ไหนจะเครียดเรื่องการบริหาร ไหนจะเครียดเรื่องเอ่อการหางาน ไหนจะเครียดเรื่องการขาย การออกแบบ artwork อะไรเราก็เครียดหมด ทีนี้ถ้าเรามาพรรณภาหันมาจุดนี้นะคะ ตอนนี้คือไม่ได้ไปทำงานเนาะ ก็เลี้ยงน้องดูแลน้อง เราก็มาทำมองต้นไม้นะคะ แล้วมันสวย มันทำให้ผ่อนคลาย เราไม่ต้องใช้สมองตรงไหนเลย เราแค่ดูเขา เรารักเขาสวยงามค่ะ แค่สวยงามเราก็มีความสุขแล้ว แถมเป็นอาชีพให้กับพรรณภาได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเอามาแบ่งปันขายกับ เอฟ ซี ได้ด้วยนะคะ รอบๆหนึ่งก็ได้จำนวนอยู่เหมือนกันนะคะ มาว่าแล้ววันนี้นะคะ พรรณภาจะจัดโปรให้นะคะ เป็นโปรสุดคุ้มเลย ชุดคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนกำไรให้ลูกค้าจะมีกี่ต้นนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ พรรณภานะ จะมาปล่อยชุดคืนกำไรนะคะ เซตนี้นะคะ คืนกำไรให้กับลูกค้า วันนี้หกต้นนะคะ ถาดเนี้ยหกต้นมีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีเอ่อไอ้หมื่นที่ไม่เปิดนะคะ ไม่เปิดด่างมาก็เอาไปเลี้ยงลุ้นนะคะ แล้วก็มีเทพหูยาน มีนางกิมิทาเทวีนะคะ เป็นตัดนางสงกรานต์อีกหนึ่งต้น เขาจะออกแดงนะคะ แต่อันนี้เขาเริ่มกัดมาแล้ว แล้วก็จะมีหมอจินดานะคะ สีแดงอย่างนี้ เมืองใหม่นะคะ ไม้สวยนะ เมืองใหม่เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพรหมพิมานนะคะ หกต้นนี้นะคะ หกต้นนี้นะ พรรณภาแบบว่าโปรสุดคุ้มให้กับ เอฟ ซี เลยวันนี้นะคะ หนึ่งกล่องนะคะ พรรณภาใส่หกต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมส่งเลย อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ที่หกต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งให้เรียบร้อยนะคะ สุดคุ้มมาก บอกคืนกำไรจริงๆ เพราะว่าถ้าต้นหนึ่งห้าสิบ บาท หกต้นก็สามร้อยไปแล้วนะคะ ค่าส่งอีกห้าสิบ บาท เป็นสามร้อยห้าสิบ บาทแล้ว แต่วันนี้พรรณภาปล่อยแค่สองร้อยห้าสิบค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ ย้ำนะคะ วันนี้พรรณภาปล่อยวันนี้วันเดียวค่ะ คืนกำไรนะคะ ค่ะมาดูเซตที่สองเซตที่สองมีอะไรนะคะอ่าอันนี้จะเป็น ไอ้หมื่นนะคะไอ้หมื่นลุ้นด่างหนึ่งต้นไทยนิยมหน้าชมพูชมพูแบบนี้กระถางสี่นิ้วต้นโตนะคะไม่ใช่เล็กๆนะ หนึ่งต้น นางกิมิทาเทวีนะคะอีกหนึ่งต้นนะคะแล้วก็นางรากสดนะคะที่แบบว่า ลุ้นเขาไม่ป้ายมาเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ สวยนะเขาไม่ป้ายแต่เขาก็สวยเป็นเพราะเขาเป็นสีแดง แล้วก็จะมีพรหมพิมานค่ะ หนึ่งต้น มีสาววาลินหนึ่งต้นเซตที่สองนี่คือเซตที่สองนะคะหกต้นนะคะรับน้องวันนี้กล่องหนึ่งกล่องหกต้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ปลายทางมีไหมคะมีค่ะจัดส่งที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะปลายทางก็คือบวกเพิ่มนะคะยี่สิบบาทค่ะ ก็เป็นใครรับปลายทางสองร้อยเจ็ดสิบถ้าใครโอนนะคะสองร้อยห้าสิบบาทถ้ายอดโอนนะคะจัดส่งวันนี้ได้เลยนะคะจัดส่งวันนี้ได้เลย ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะชุดสุดคุ้มคุ้มแน่นอนนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งปลายทางสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะคะ ใครรับชุดไหนทักมาได้เลยมีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้เท่านั้นก็สำหรับใครที่อยากจะปล่อยไม้หรือว่าทำจำนวนแล้วไม่ได้ก็ทักมาแอดไลน์มาหรือจะโทรมาก็ได้นะคะพรรณภายินดีนะคะเรามีทางออกร่วมกันแล้วเราจะเดินไปพร้อมๆกันคน เอฟ ก็จะได้ไม้สวยๆราคาถูกๆใครที่ทำจำนวนเราก็จะเดินเข้าสู่ตลาดพร้อมๆกันนะคะเหมือนกับพรรณภาเช่นกันค่ะก็สำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ